สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีสู่ผู้สู่คน สองเอื้อน้องมันกำลังกินข้าว กินแต่เช้าที่สู หือ สิได้หยังกิน หือ ปิ้งซี้น ไผปิ้งให้นะ มึงน่ะปิ้งเอง มึงน่ะบ่ปิ้งเอง
จามสุบดาว
สั่ง มันหวายดอก สั่งมัน
ท่านผู้ชม
โอ๊ย กูมาพี้แล้วยังสิโผล่มานำอยู่ นี่ความเป็นห่วงหลานของย่า ย่านหลานบ่ได้กินข้าว พากันกินมาอิ่มซั่น ยืนคุมหลาน
สบายดีพี่น้อง หมดทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ
มาร่วมทำบุญนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้
จัดให้หลานกินข้าว ย่านหลานบ่ได้กินข้าว
ทอดเบิดมื้อหั่นแหละ
สองกล่องยังบ่ทันเต็ม
เบิ่งควาย อย่าลืมควาย โอ๊ย มึงมาแต่ไสเอี้ยง เกือบแม่นกูเหยียบหัว งานนี้กระเทยชนะเลิศ
ทุกงาน บ่แต่งานนี้
ชะนีป่าบ่ หลบไป จะหลบไปทางใดก็ให้มันหลบไปโลด
สิมาเดิกอย่าเว้นหุ่ง เพราะมาจากป่า มีแต่เว้นขึ้นจากมา
สิมาแต่เดิก สู้อีซีก็บ่ได้ อ้า มันสิสอติ มันฮู้จักงาน มันฮู้เวียกฮู้งาน คือสู อีนาดไปไสน่ะ งานแต่ง งานแต่ง เออ กับกล้วยกับปลา สาวจอย จักหน่อยเดี๋ยวเมือหาอาบน้ำแต่งหน้าเด้อ อ่ะ มันเลิศเลิศ
ให้แต่เศร้าจ่อยนะ ผู้อื่นได้มาบ่อย่างมันบ่
สนงสนีบ่ต้อง กำลังจัดผักอยู่ทางนี้ สูบ่วงสูบ่ได้ใส่ว่ะ
บ่
เอา ตัวผัก อันนี้งามอีหลีแม่
ผักติ้ว ผักเต้า ผักไฮ พอดีกิน พอดีงามเลย
มา
ม่วนค่ะ ม่วนเต็มปากเต็มคอแซ่บ
ใบหมากตูมมันซาอุผัดบ่พากันเก็บ
ผักกระโดดน้ำงามเนาะ
โอ้ย ออกแต่ 46 64
พี่น้อง แจ้งแล้วนะบัดนี้ แจ้งแล้ว ใช่ค่ะ แจ้ง อันนี้ก็ทอดหมู ทอดมาตั้งแต่เที่ยงคืน มึงเฮ็ดหยังยอด มึงเฮ็ดหยัง มึงมาหยังซะ ทั้งพี่ทั้งน้อง สูนี่ แบบ ยังวะนะคำซามวะ เสะ มึงนาคเบิ่ง ตัวใดสีดาดนะพี่ ตัวใด
ที่เล็กนี่ เอาสิมาร์กไว้ก่อนบ่ บ่แม่นบ่
มาร์กไว้
มาร์กไว้ บ่ห้ามเข้ามาบ่แม่นเนาะ
แม่น จังดาดเอา พี่ เวลาดาดนะอย่าไปดาดให้มันสุกเกินเดี๋ยวมันหยาบ
แม่น
ให้มันสุกพอดีพอดี บ่ถึงขนาดว่าซ้ำลา ซ้ำลา เดี๋ยวเขาสิบ่กินอีก เอาแบบพอดีสุกหั้นนะ อ่อนๆ นะ นิ่มๆ
เนาะ
สุกเกินแล้วก็หยาบ เสะ เบิ่ง อีต๊อก ยอด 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 ไปจัดการไก่ต๊อก ยอด เร็วๆ ไล่มันลง พี่น้อง เฮากำลังเตรียมน้ำสิออกไปใส่ลัง แล้วก็สิไปวางไว้ใส่โต๊ะเนาะ ไว้ให้แขกคนมา อิหยังวะนี่ สัว สัว ไผสิขึ้นมาผู้หนึ่งนี่ ขึ้นมาซะนี่
โอเค
พี่น้องเอ้ย มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง เนาะ อีแม่เลามีความสุขขนาดเลย อีแม่มื้อนี้
ไอ้เฒ่าจะใส่สินแล้วค่ะ
เลามีความสุขขนาดเลย
สบายดี
อีกเทื่อหนึ่ง
ป้าลุง อันนี้บ่ระวังจะเอาลง
ไม่ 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 อันนั้นเขาสิไว้ใส่บาตร สัว บ่มีสัญญาณตอบรับซะนี่ เอ้า บ่มีสัญญาณตอบรับ
พอขึ้นมาเจ้าค่ะ
<laughs> พี่น้อง เตรียมอีหยังกะสิแล้วเบิดแล้ว คิดนำข้าวปุ้นบาดนี่ ย่านข้าวปุ้นบ่มาส่ง จบเลยนะงานนี้
ลูกน้ำแข็งลงเลย
ยัง
สบายดีพี่น้อง ใส่แล้วเนาะ
เอาไปแบบนี้โลด ว่างวันมันสิเกิดพยาน
เออ เดี๋ยวมันก็ละลายลงไปดอก ข้าวปุ้นบ่มาบาดนี่ เจ๊งเลยนะ ยังบ่ทันเย็นดอก อากาศกำลังเย็น อย่างน้อย อย่างน้อย พี่น้อง ได้จังส่างมาเฮ็ดให้อีสันขึ้นใจแท้เบาะ ข้าวปุ้นนี่เบาะ ฮะ
เออ ใส่ สิได้เข้าในเมืองอีกรอบ
เขาลืมค่ะคุณพี่
ไม่ได้ลืม
มาเฮ็ดให้กูขึ้นใจคัก
ว่างานเที่ยง
บอกให้มาส่งแต่มื้อวานนี่ เพราะว่าบ่อยากมาส่งมื้อนี้
ห้องก็อยู่ในพู้นแหล้ว
อย่านะ นี่เด้นี่ พี่น้อง ข้าวปุ้นเบิดในงาน
พ่อจะเอาไปใส่
สิว่าได้ซะ
พี่มาถาจะอยู่พี่ เออ พ่อฉันเขาจะเอาไปแล้วผ้าหนึ่ง
มานั่งโคตรกระจอกอยู่นี่ มันหนาวนี่
เอาไปได้เขา
นี่เด้ ข้าวปุ้นเบิดงาน น้ำข้าวปุ้นสองหม้อบักใหญ่
แค่นี้แหละ
คือเป็นจังซี่
โทรไปก็ไม่ติด
ขันติ ขันติ ขันหยุดซะก่อน อย่าพาวคิด อย่าพาวระเบิดเด้อ ใจ อดไว้ อย่าพึ่ง
ไล่
ตกลง
เจ็บแท้เพิ่นน่ะ
ตก
จักโมงแล้วเพิ่น
7 โมงกว่า ป่านนี้สิมาส่งกู 6 โมง
จะเริ่มงานเที่ยงวัน
เอาตะแกรงนะคน ตะแกรงยาวๆนะคน นี่ นั่นแหละ เออ มันมีตะแกรงอยู่เนาะ พี่น้อง รู้สึกหิวข้าวเลยแหละ ยังบ่ทันล้างหน้า ก็บ่ทันล้างหน้า แล้วกินหยังก็บ่แซ่บ อีหลี
มากินแล้วจะทอดหมูเขากินสองปั้น
กินบ่แซ่บ
บ่แซ่บก็จะกินแล้วมันอยาก
อยากอยู่หั่งบ่กิน โอ้ แม่วิสานคือเก่งแท้ เยี่ยมมากเฮ้ย มันมีน้ำบ่นี่ มันคือแตก พี่น้อง สิว่าแนวใดสนะ ว่าสิมาส่งอีสัน 6 โมงพะนะ โอ้ สร้างเป็น มาเผาหยังกัน
เนี่ย
เนาะ
แสๆ กันมาแย่ๆ อยู่
เอ้า
เพิ่นเนี่ยอารมณ์เสียเลย โพไม่มือคืนนี้
ทอดหมูพี่น้อง สงสัยสิบ่ได้กินดอกข้าวปุ้นนะ เบิ่งคักแล้วมื้อนี้ คือเงียบแท้วะ คือบ่เห็นคึกคื้นปานใดวะ บ่เจ้ คือบ่เห็นคึกคื้นปานใด ปกติมันสิวื่นๆ เลยนะปานนี้ ว้าวเทิงในนี่ แต่นี่เงียบเลยนะ แปนไปเลย
เขาคิดว่างานมื้ออื่น เขาคิดว่างานมื้ออื่น
เออ แขกเจ้าลืมมื้อ
ขนาดข้าวปุ้นมันยังบ่มา
เธอไปสั่งมาได้เลยสะ
เอา ยามมื้อนั้นก็สั่งนำกันอยู่นะ ก็บอกว่าให้มาส่งตอนแรกก็บอกมื้ออื่นก็ได้ เลยไปส่งตอนเช้า มันบ่ลืมดอก มันก็สิมาอยู่ตอนนี้นะ มันสวย
กูชักจะมีอารมณ์แล้วแหละ บักยอด
สบายดีป้าลุง
ครอบครัวมึงไปไสเบิด บักดำไปไส
มาตามหลังบ่มา บุกกะบ่เลย
มื้อแลงพุ้นแหละจั่งให้มันมา
รถเต้นี่
ขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อพี่น้อง สนี บ่อนจอดรถมึงติ เอ้า
ไอ้หยกผ้าขาวไปยังแกะกุญแจมา
เอ้า
อย่าโหดมันเด้อ มันสิเปื้อนแคท